สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนหลังจากที่เรือออกจากฝั่งได้ไม่นานนะครับเขาก็พอพร้อมทุกอย่างแล้วเขาก็เปิด ไลน์บุฟเฟ่ให้เราไปตักอาหารมาทานกันนะครับทุกคนก็ลุกจากที่นั่งก็ใครชอบอะไรก็ไปตักเอาตามอำเภอใจเลยนะครับอย่างที่เราชอบชอบทานอะไรก็ไปตักเอาเพราะมันเป็นบุฟเฟ่ไลน์นะครับนี่เราก็มาถึงแบบ สะพานพุทธพอดีเลยนะครับตอนนี้ ข้างหลังข้างบนนี่คือสะพานพุทธนะครับเมื่อกี้เราผ่านมาเป็น สะพานพระปกเกล้าหรืออะไรเนี่ยมันอยู่ติดกันนะครับตรงนี้ ทุกคนจะรู้ดีสำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพนะครับ นั่นแหละตอนนี้ล่องไปเรื่อยๆแล้วนะครับโอ้โหอาหารการกินนี่เยอะแยะไปหมดเลยขอให้ enjoy กันทุกคนนะครับ โอ้สำหรับลูกค้าที่อยู่บนเรือนี้นะครับก็มีชาวต่างชาติซะส่วนมากนะครับมีอะไรบ้างก็ก็จะมีแบบมาเลเซีย อินโดนีเซีย เวียดนาม จีน ไทยมีจีนฮ่องกงด้วยนะครับแล้วก็มีสิงคโปร์ด้วยนะครับ อ่านี่แหละครับ ก็ขออนุญาตก่อนนะครับตอนนี้ขอเป็นแบบว่า อ่า นี่แหละซูชิก่อนนะครับ เพราะทานไม่เยอะนะครับถ้าใครชอบทานเยอะๆเนี่ยมาเลยนะครับอาหารเนี่ยโอ้โหเขาไม่อั้นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าคนชอบทานจะได้เยอะแต่ผมทานไม่เยอะแล้วครับ มันทานพออิ่มนะครับเลือกอะไรที่เราพอพอพอทานได้อาหารมีเยอะแยะหมดหมดเลยที่เราเราเลือกทานนะครับ สำหรับคนที่ชอบทานนี่คุ้มมากนะครับได้บรรยากาศด้วยนะครับอาหารเนี่ย โอ้ บนบุฟเฟ่ไลน์เนี่ย รับรองฮะจุใจฮะ กับราคาที่เราต้องจ่ายไปเนี่ยโอ้โหทุกวันนี้เรามากินข้าวข้างนอกกันเอาง่ายๆเลยนะครับข้าวไข่เจียวกะเพราไข่เจียวนี่จานละเจ็ดสิบแล้วนะครับนี่ในเรือได้ชมบรรยากาศ อ๋อลืมบอกไปนะครับเวลาในการล่องเรือนะครับใช้เวลาสองชั่วโมงนะครับ เราออกจากท่าประมาณบ่าย บ่ายห้าโมงเย็นนะครับ ก็จะเข้าท่าอีกทีก็ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ เนี่ยเวลาสองชั่วโมงพอดีพอดีเลยนะครับ นั่นแหละแต่ถ้าจะให้ดีนะเอาเนี่ยเรามาล่องตอนนี้เวลาห้าโมงเย็นก็ได้บรรยากาศกลางวันอย่างนี้แบบสวยงามอย่างนี้กลางคืนยิ่งสวยงามไปกว่านี้อีกอ่ะมีโอกาสก็ล่องทั้งกลางวันกลางคืนนะนะครับ นี่นะฮะ แม่น้ำเจ้าพระยา ดูสวยงามไหมครับนี่ชาวต่างชาติเขามาประเทศไทยเนี่ย เขาก็ต้องมาเที่ยวเราคนไทยนะมีโอกาสก็มาเที่ยวกันบ้างนะค่าหัวก็ไม่แพงนะสำหรับเรือเนี่ย เรือเนี่ยของของเราเนี่ยของเรือไอ้เมอริเดียน เมอริเดียนครูซเขาเนี่ยครับ ไม่ได้แพงมันมีสองมันมีสองราคานะลำใหญ่นะ ลำใหญ่มันมีลำลำใหญ่ในค่าหัวเนี่ยก็ ประมาณประมาณประมาณพันหนึ่งนะครับของเราที่ที่ล่องเนี่ย ราคาแค่หกร้อยนะต่อหัวนะครับ เพราะเรือเขาจะจอดคู่เลยเขาจะออกคู่นะครับ คือเราอยู่ลำเล็ก ลำลำเล็กสองชั้น ลำลำเล็กนะครับแล้วมันมันมันจะจอดตีคู่กับ ออกเวลาเดียวกันกับเรือลำใหญ่ของนี่ไอ้นี่ของเมอริเดียนอ่าครูซเขาเนี่ยเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับทุกๆคนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ